สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูรินทร์รอดมา เป็นตัวแทนจากห้องกาสลองครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงชนะไทยอินทรภัยบูลย์เป็นตัวแทนจากห้องกาสลองค่ะ
สำหรับการแสดงลำดับต่อไป เป็นการแสดงความสามารถของน้องๆชั้นประถมศึกษา ปีที่ 3 ห้องเฟื่องฟ้าและห้องดาวเรืองครับ
ห้องเฟื่องฟ้ากับชุดการแสดงเฟื่องฟ้า is come back แจกความน่ารักสดใสให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ พอได้ข่าวมาว่าซุ่มซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียว ฝึกซ้อมโดยคุณครูอารีและคุณครูสถาพรค่ะ
ห้องดาวเรืองก็ไม่ยอมแพ้นะครับ จัดเต็มด้านอุปกรณ์ประกอบการแสดงมากับชุดการแสดงผ้าขาวม้าดาวเรือง ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของไทยเราด้วยนะครับ และทางครูประจำชั้นห้องดาวเรือง ฝากมาขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้ยืมผ้าขาวม้าครับ
น้องๆทั้งสองห้องต้องไม่ทำคุณพ่อคุณแม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่รอช้าเลยครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงความสามารถของน้องๆชั้นประถมศึกษา ปีที่ 3 ห้องเฟื่องฟ้าและห้องดาวเรืองได้เลยครับ ไปไปไป
왜들 그리 다운돼 있어? 뭐가 문제야? Say something. 분위기가 겁나 싸해. 요샌 이런 게 유행인가? 왜들 그리 재미없어? 아, 그건 나도 마찬가지. Tell me what I got to do. 급한 대로 블루투스 켜. 아무 노래나 일단 틀어. 아무거나 신나는 걸로. 아무렇게나 춤춰. 아무렇지 않아 보이게. 아무 생각하기 싫어. 아무개로 살래 잠시. I'm sick and tired of my everyday. Keep it up 한 곡 더.
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีรักครับเธอไม่ประทับหัวใจไม่รู้จะทำไงต่อไอเรามันรู้ไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหวอกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา เล่นไปก็ไม่สนุกเล่นมุกก็ดูเสลอเธอเอาจนหน้าฉันเหวอมันตกท้องช้างคางเมนแล้วเธอก็เงียบสนิทเสียงแอร์ก็ดังสนั่นไม่รู้ทำไมตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้จะทำไงต่อไอเรามันรู้ไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหว อกหักดังเพราะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอ ว่าคำมันห่วย ได้ยินแล้วมันจะป่วย เอาไงกันดีละครับ เธอไม่ประทับหัวใจ ไม่รู้จะทำไงต่อ ไอเรามันรู้ไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่าน เข้าใจว่าเธอรำคาญ สภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังเปาะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหว อกหักดังเปาะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา เล่นไปก็ไม่สนุก เล่นมุกก็ดูเสลอเธอเอาจนหน้าฉันเวอมันตกท้องช้างคางเมน แล้วเธอก็เงียบสนิท เสียงแอร์ก็ดังสนั่น ไม่รู้ทำไมตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอ ไม่รู้จะทำไงต่อ ให้เรามันรู้ไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่าน เข้าใจว่าเธอรำคาญ สภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังเปาะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหว อกหักดังเปาะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบคร ซื้อมา